นิทานก่อนนอน ลิลลี่กับประตูวิเศษสู่ดินแดนเมฆามหัศจรรย์คืนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ อันเงียบสงบลิลลี่เด็กหญิงผมทองตากลมโตกำลังนอนฟังเสียงจิ้งหรีดร้องนอกหน้าต่างห้องนอนของเธอสว่างไสวด้วยแสงจันทร์ที่ลอดผ่านม่านบางเบาเธอหลับตาลง พร้อมกับคิดถึงเรื่องราวผจญภัยที่คุณปู่เล่าให้ฟังก่อนนอน กอรีดเสียงกระซิบลึกลับดังขึ้นจากใต้เตียง ลิลลี่ลืมตาตื่นและมองไปรอบๆห้องทันใดนั้น เองเธอสังเกต เห็นประตูไม้โบราณ ที่ไม่เคยมีมาก่อนปรากฏขึ้นบนผนังห้องลายแกะสลักรูปดวงดาวเรืองแสงระยิบระยับดึงดูด ให้เธอลุกจาก กอเตียง นี่มันประตูจากในนิทานของคุณปู่ เมื่อเธอผลักบานประตูเบาๆสายลมเย็นๆพัด โชยมาพร้อมกับแสงสีทองวาบวับลิลลี่รู้สึกตัวลอยขึ้นแล้วตกลงเบาๆบนก้อนเมฆนุ่มๆสีชมพู ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนเมฆาเสียงใสๆดังขึ้นข้างหน้าเธอเห็นกระต่ายพูดได้สวมเสื้อกั๊กสีครามยืนยิ้มอยู่ ฉันชื่อบัมเปิลฉันจะเป็นไกด์เธอในดินแดนนี้ แต่ก่อนที่ลิลลี่จะตอบอะไร คำรามม ยักษ์ย้ายเมฆหมุนขนาดมหึมาปรากฏตัว มันมีร่างกายเป็นพายุและตาสีฟ้าเจิดจ้า ใครกล้าเข้ามาในอาณาเขตของข้า บัมเปิลกระต่ายดึงมือลิลลี่วิ่งหนี เร็ว ยักษ์ย้ายตัวนี้เกลียดเสียงเพลงถ้าเราร้อง ให้ดังพอมันจะหนีไป ลิลลี่เริ่มร้องเพลงโปรดของเธอเสียงใสเหมือนนกน้อยและน่าอัศจรรย์ ยักษ์ย้ายเมฆหมุนเริ่มส่ายหัวแล้วค่อยๆละลายหายไปกับสายลม เธอทำได้ดีมาก บัมเปิลยิ้มกว้าง แต่การผจญภัยเพิ่งเริ่มต้นเอง ด่านที่หนึ่ง ป่าเมฆระยิบระยับป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยดอกไม้เพชรที่ส่องประกายแต่ทุกครั้งที่ถูกสัมผัสพวกมันจะส่งเสียงดึงดูดผีเสื้อยักษ์ย้ายหิวโหย ต้ององเดินอย่างระมัดระวัง บัมเปิลกระซิบลิลลี่ก้าวเท้าเบาๆบนทางเดินเมฆแต่แล้วแครก เธอเผลอเหยียบกิ่งเมฆแห้ง ผีเสื้อยักษ์ย้ายสีดำบินโฉบมา กระโดดขึ้นมาเร็ว บัมเปิลตะโกนขณะกระโดดขึ้นหลังผีเสื้อตัวหนึ่งลิลลี่รีบกระโดดตามและพวกเขาก้อน อดพ้นมาได้อย่างหวุดหวิดด่านที่สองเมืองเงาสีเทาเมืองลึกลับที่ผู้คนเป็นเพียงเงามืดไร้ชีวิตชีวา ราชินีแห่งเงาขโมยดวงแก้วแสงสว่างไป เงาตัวหนึ่งกระซิบลิลลี่ตัดสินใจช่วยพวกเขา เธอแอบเข้าไปในปราสาทเงาและพบหีบปริศนา มันเปิดด้วยเพลงแห่งความทรงจำดีๆ บัมเปิลบอกกอลิลลี่นึกถึงวันที่เธอและคุณปู่ปิกนิกใต้ต้นไม้ใหญ่แล้ว เริ่มร้องเพลงนั้นเพลง หีบเปิดออก แสงสว่างเจิดจ้าทะลุทั่วเมืองเงาทั้งหมดค่อยๆกลายเป็นมนุษย์อีกครั้ง บททดสอบสุดท้าย ปราสาทราชาแห่งความฝันหอคอยสูงเสียดฟ้าที่ราชาแห่งความฝันกำลังหลับไหลทำให้ดินแดนเริ่มล่มสลาย ท่านต้องตื่นขึ้น ลิลลี่ตะโกนแต่ราชายังคงนิ่งสงบ บัมเปิลกระซิบ ลองเล่าเรื่องผจญภัยของเธอให้ฟังสิลิลลี่จึงเล่าทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมา เรื่องราวแห่งความกล้าหาญและมิตรภาพของเธอทำให้ราชาค่อยๆลืมตาขึ้น ขอบใจเจ้าหนูน้อย ราชาพอยักหน้า เจ้าเตือนข้าได้ว่าความฝันสำคัญเพียงใดการกลับบ้านเมื่อถึงเวลาลากลับราชามอบขนนกวิเศษให้ลิลลี่ เมื่อใดที่ต้องการผจญภัยใหม่ แค่โบกขนนกนี้ลิลลี่ก้าวกลับผ่านประตูและตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนของตัวเอง แต่บนโต๊ะข้างเตียงมีขนบสีรุ้งวางอยู่ นี่ไม่ใช่ความฝัน เธอกระซิบด้วยความสุขแล้วหลับตาลงด้วยรอยยิ้มปริศนาทิ้งท้าย เช้าวันต่อมาคุณปู่พบว่าหน้าต่างห้องนอนลิลลี่เปิดอยู่และมีรอยเท้าก่อน พัดต่ายเล็กๆบนพื้นไม้ The End หรือเพียงแค่การเริ่มต้น